สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดีนะครับ เกษตรกรนะครับ ผู้เลี้ยงไก่ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ฟาร์มเฮานะครับ ก็มีคิวนะครับ ไปส่งลูกไก่ที่อำเภอประทายนะครับ นครราชสีมานะครับ ผมนี่ก็คัดทุกโตครับพี่น้อง ทีละโตต้องคอยส่งให้ลูกค้าเนาะ กาเพจเฮานะครับ ตอนนี้นะครับ ก็มีผู้แอบอ้างนะครับ เอารูป ในฟาร์มเฮานะครับ ไปแอบอ้างในการขายไก่นะครับ หรือว่า ตู้ฟักไข่นะครับ เพจจริงผู้ติดตาม หกหมื่นแปดพัน คนนะครับ ระวังดีๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งดีๆครับก่อนจะสั่งนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สวยงามครับเฮาออกสายแหน่เพราะว่าอากาศเย็นนะครับมื้อนี้ ออกสายจักหน่อยอ่ะไปกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับอำเภอประทายนครราชสีมานะครับผม ก็เอาเด็กหน่อยลงรถนะครับ เป็นที่เรียบร้อยครับผมอ่าสวยสวยงามเลยครับ คุณพ่อเพิ่นก็เปิดเบิ่งก่อน <laughs> เบิ่งความสวยงามของไก่ครับผม ถือไก่หลายนะครับ
รับประกันเลยไก่ผมงามมีดีบ่บ่แม่นไก่น้อยส่งมาให้ บ่แม่นตัวน้อย
นี่จะได้
เขาเจ้าเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าจะได้ ผมถ่ายลงโพสต์ลงหยังนี่เขาเจ้าจะได้หลาย
สั่ง มาเจ้าเซี่ยวอยู่นี่
ครับงามครับ นี่งามเลย ยังงามเลยครับ งาม ตัวใหญ่ดี ตัวน้อยก็มีแค่สักตัวเองครับแบบนี้ว่าหลายเด้ นี่ อันนี้ ตัวน้อยมีบ่หลาย แบบมีตัวใหญ่อยู่นะ มีตัวนี้อ้วนๆเลย <laughs> อ้วนทุกตัว ออกจากบ้านผมบ่ต้องห่วงกับอ้วนทุกตัวใจอ้วน คือผมคัดคัดก่อนที่เขามาต้องคัดก่อน ก่อนที่มาส่งนี่ต้องคัดก่อน จริงๆมันหลายกว่านี้ครับแต่มันเห็นผมคัดเบิ่งแล้ว คือมันมันมันหนาหนาว มันหนาหนาวผมบ่กล้าเอาตัวน้อยมาให้ ผมย้านพอมีปัญหาในการเลี้ยงเพราะว่าถ้าเกิดเราบ่มีคอกคอกมีหลีเนี่ยมันเลี้ยงยากตัวน้อย ถ้าแง่ทีแล้วสบายบ่ยากครับนี่ สบายเลยครับ
มันจะออก ปีเส้นคนดากเลยเป็น
สบายเลย พูน เบิ่งเลยไงฮักอ้วนฮัก
หมูเขาเหยียบมัน
ครับผมเอามาชุดที่แล้วตายตัวเดียว
มันตายตัวเดียว
อ๋อป้าโอ้สุดยอดแล้วครับเบียร์กี่ดีหลาย
หรือว่าหนูแต่หมู่ว่านนี่ก็พากันล้อมตะข่ายวันนี้เนี่ย
<laughs>
ว่าจะปล่อยมันออกยางกันได้ปะเนี่ย
ครับ อื
เป็ดก็สิแยกไว้ไว้หัน
ม โอ้ได้อยู่ของดีเลยครับอ๋อพังนี้เป็นเพชรเหรอพ่อ
อืม สิยากเป็ดไปไว้คอกนั่นบัดนี้
อ๋อ โอ้ลงรอบที่แล้ว รอบที่แล้วตายตัวเดียว ตอนนี้ไงแล้วพูด งามเลยครับตอนนี้งามเลย โอ้ย
คนน่ะง่อยแสบลาบเขาไปหาเป็ดกับฟองแล้วมัน
กินดีเลยอะพ่อกินเก่งเลยผมบอกครับ
กินหมดเกลี้ยงคือ
<laughs> กินเก่งกินเก่งเลยนะครับ
คนน่ะน้ำตักให้มื้อเช้าเลยน่ะ
โอ้ โอ้ โอ้อันนี้เป็ดครับนี่เป็ด อ๋อ โอ้เป็ดก็อ้วนดีครับ โอ้ นี่ครบครบวงจรเลยนะพ่อเนาะ
มา
โอ้สุดยอดสุดยอด
ล่าง
เดี๋ยวขายอันนั้นเดี๋ยวขายอันนี้ก็พอดี
อืม เกษตรต้องเป็นนี่พ่อแบบนี้แหละเกษตรมันต้องเป็นที่แหละเขา
อ่าเนี่ย
อันนี้ก็คือ
ต้องเฮ็ดหลายๆแนว
นั่นมั่งนี่มั่ง
น้องนางก็สิเอาปลาลงมาได้บัดนี้
ปลาพ่อ
ปลาเข็งอ่ะ
อ่าที่โต
ปลาเข็งที่มันลงแล้วทีนี้มันสิเบิดแล้วนะ
เก็บตัวเนี้ย อีดีตัวนี้ โอ้ ครับ โอ้ได้การเลยครับ นี่
นะ
หมอ
มันลง อ่างามงาม อีก
หมูนั่นก็
สองเดือนก็ได้กลับแล้วครับ
เออก็ได้รุ่นพักหมูหมอมาใหม่น่ะ
อืมอยู่บ้านไหนครับ
ดอนจันวะดอนจัน
บ้านดอนตัน
ดอนจัน
ดอนตันอ๋ออำเภอประทาย
ค่ายค่ายเออ
ตัวใหญ่ไว้ตัวนี้แม่
โคราชครับผม
นี่
นี่แหละครับพี่น้องผู้ใดที่อยู่ใกล้ๆนะครับแม่ค้าเนาะคนใกล้ๆบ้านก็ติดต่อได้ครับเด้อคุณพ่อเดี๋ยวผมติ
เพิ่น
ให้เบอร์โทรเพิ่นไว้
ปลาลงนี่เพิ่นก็มาถามจ้ะ
อ๋อมีฮอดปลาเด้อครับพ่อเรียกคนเดียวเลยเห็นบ่
บ้า
เป็ดมันเอาแยกไว้ต่างหากเด้อ
โอ้สุดยอดมีฮอดเป็ดมีฮอดปลามีฮอดไก่ มีฮอดหมูครับอยู่นี่
มันมันมันเขาไปหากันเลยนี่
ไปครับไปเบิดพุ่น
เดี๋ยวอันนี้ขึ้น
อ่ามันแยกไว้ต่างหากมันเนี่ย
กินอาหารน้ำ กินอาหารน้ำเป็ด
ถาม
พร้อมพุ่นแล้ว
เออเท่านั้น
อ๋อมันมันมัน
<laughs> โอ้ยงามงามงาม
ผสมผสาน
รอบที่แล้วเอามาลงอีพอเพิ่นเลี้ยง
ไอ้พวก
ตายตัวเดียวนะครับ
ขยัน
สองร้อยก็โตนะครับรอบที่แล้วรอบนี้อีก นะครับ นี่ครับพี่น้องอันนี้ชุดไม้นะครับอันนี้ชุดไม้ผมมาลงให้คุณแม่เพิ่นมื้อนี้นะครับ สวยๆครับ ตัวใหญ่แล้วครับตัวนี้ชุดนี้ไง งาม รอบที่แล้วว่างามรอบนี้งามกว่ารอบที่แล้วอีก <laughs> สวยๆแล้วกันเลย แต่ผมมาส่งเองนี่ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องย่าน รับประกันความงามของไก่เลยครับขัดทุกตัวก่อนที่เอาออกมา
ครับผมหลังจากที่เรา ส่งลูกไก่นะครับเรียบร้อยนะครับผมเลยพามาเบิ่ง รอบๆฟาร์มเพิ่นนะครับ คือเฮ็ดดีแรงนะครับผม ข้างๆเป็นทุ่งนานะครับ แล้วก็มีบ่อปลานะครับผมก็ใช้แบบรั้วรอบขอบชิดนะครับอย่างดีเลยนะครับผม โอ้ เห็นแล้วน่าอยู่ขนาดครับ แบ่งโซนเป็นฝักเป็นฝ่ายเรียบร้อยนะครับผม โซนไก่ก็เฉพาะโซนไก่นะครับ โซนหมูนะครับเลี้ยงหมูนำนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลานำนะครับ โอ้ สุดยอดเลยครับของการทำเกษตรนี่นะครับ เกษตรผสมผสานแบบครบวงจรนะครับผม และคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ